วันนี้พามาตกปลาหมายอ่อยครับผม หมายที่เรามาอ่อยไว้เมื่อวันพฤหัสนะครับ ก็สวยเลยนะครับผมสวยเลย หน้ากำลังพอดีๆ ไม่กว้างมากเปิดฉีกออกซ้ายออกขวา ปลาไม่ขึ้น แย่ละ เห็นมีขึ้นบางนิดหน่อยๆครับเป็นปลาเล็ก นั่นๆๆไม่รู้ปลาอะไร ใกล้ๆแบบเนี้ย แต่บริเวณที่เราอ่อยนะครับเนี่ยไม่ไกลไม่ไกล ที่โยนลงไป กำลังโยน ได้แค่ประมาณตรงเนี้ยก็ไม่มีปลาขึ้นเนี่ย อ่อยเรามันยังอยู่หรือเปล่าละลายหายหมดแล้วมั้งแต่ เนาะขาดเดา คือเราอ่อยลงไปนะเราอ่อยลงไปตีตุ้ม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 ไปอย่างน้อยปลามัน ในระยะเวลา3 วันเนาะปลามันก็อาจจะแวะเวียนมาเจอเหยื่อถ้ามันมาเจอเหยื่อปุ๊บ มันก็จะมีความคุ้นเคยว่าเอ้ยตรงนี้เคยมีเหยื่อมันก็อาจจะ แวะเข้ามานะวัน ในวันวันหนึ่งนะมันอาจจะแวะเข้ามาจุดที่มันเคยได้กินเหยื่อ อันนี้ก็ลุงทินก็คิดไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมขึ้นไม่ขึ้นก็ตีครับผมเพราะว่า วันนี้วันหยุดแล้วเราคงอ่อยไปละถ้าเกิดว่า มันไม่กินยังไงปุ๊บ เราก็ค่อยอ่อยต่อวันนี้ลุงทินพกลำมาอีก10 โลในรถตีเสร็จตอนเย็นอ่อยต่ออีกรออาทิตย์หน้าไม้สวยนะครับผม เปิดออกแล้ว โอ้ตอนนั้นโจกอยู่นู่นโอ้โห เหนื่อยเลยวันนั้นมาเปิดกะจะท็อป2 คนเหนื่อยโอ้โหเหนื่อยมาก อ่ะเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมันจะมีปลามากินเบ็ดหรือเปล่ามีปลาเข้าเยอะหรือเปล่า ครับผมวันนี้ลุงทินพกเบ็ดมา9 10 11ตีลงไปแล้ว2นี่ครับผมข้อดีของหมายธรรมชาติคือ ไม่อั้นครับไม่อั้น มีเท่าไรลงหมดครับผม สำหรับเหยื่อก้อนแรกของลุงทินครับนี่เลยครับผมเป็น คันที่ใช้นะครับก็เป็นคันของ เบอร์เล่ซันรูชั่นหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม ก็ลุงทินมีขายนะครับเนี่ย ขายในราคา1,300รับหน้าร้านนะครับผม เป็นคัน10 ฟุตครับคันอ่อนๆเนี่ยอ่อนๆเด้งๆครับเบาๆ พกง่ายครับผม ลุงทิน ขายสายหดทิ้งหมดแล้วนะครับผมไม่ไหวครับ ตกปลามาปีหนึ่ง ไม่ค่อยเจอปลาใหญ่เลย อย่างดีก็แค่ไซส์2ไซส์3ไซส์4ไซส์5เต็มที่20โลก็ มีตัวเดียว ขนาดไปปลาบ่อนะครับยิ่งปลาธรรมชาติยิ่งโอ้โหเลี้ยวใหญ่เลยตรงที่ไม่มีโอกาสได้ไปเขื่อนนะครับผม ติดงานติดภารกิจที่มีงานประจำนะครับผมติดค้าขาย ก็เป็นร้านขายของชำแล้วก็จะมีอุปกรณ์เบ็ดรวมด้วยคันเนี่ยสวยๆเนี่ยตรงที่มีขายนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ประมาณ 8-9 คันหรือเปล่า10 ฟุต ส่วน9 ฟุตเหลือคันเดียวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม มีลูกค้าซื้อไปคัน2 คัน ไปเจอกันที่ บ่อตกปลาเขาเห็นปุ๊บเขาสวยเขาชอบแต่เขาชอบ9 ฟุตเนาะแต่ผมชอบ10 ฟุตมันวัดถึงดีเนาะ10 ฟุตเนี่ยเวลาวัดมันวัดถึงนะครับผมเพราะว่าที่ สายมันหย่อนท้องช้างเนาะมันหย่อนด้วยถ้าคันสั้นนะมันวัดปุ๊บมันไม่ถึงปลาเนาะ แล้วบางทีก็รีบด้วย บางทีใจร้อนโอ้โหด่วนจะวัดไม่รู้จะรีบไปไหน ถ้า10 ฟุตเนี่ยฟุบ ยังไงโอกาสถึงมันก็มากกว่าเพราะวงสปริงมันกว้างกว่าเนาะ เอาเหยื่อก้อนแรกครับผมเดี๋ยว ลุย ตีลงไปเลย โอ้สวยงามครับผม อยู่ลึกไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรเดินได้ ครับผม ส่วนคันนี้ก็เป็นคันที่2นะครับผมกับเหยื่อก้อนที่2คันนี้จะเป็นคันสปาร์ตันโคนขาว10 ฟุตนะครับผม อันนี้ก็บางลุงทินก็มีขายนะครับผม ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับต้องไปดูที่ร้าน ใช้ดีครับผมสำหรับสายปลาเล็กครับสายหวานปลาเล็กสายเอ็น8 ปอนด์ครับผม8 ปอนด์ สลอกนะครับ เอเกีย มันเป็นหลอกตียาปลอมนะครับผมแต่ลุงทินมาประยุกต์ใช้นะครับผมเพราะว่า มันได้มีคนซื้อครับผมลุงทินเลยลองมาใช้ดูมันเป็นสปูนตื้นครับผม เนี่ยกิ๊กเสียงแบบจาน มันจะค่อนข้างหนืดนะครับผม ปกติ ตกปลาเนี่ยครับผมกิ๊กเสียงก็ต้องเบาจืดพอปลาเล็กเนาะ มันลากเบา แต่เจอแบบดึงบางทีดึงแล้วมันสัมผัสโดนเบ็ดแล้วมันก็จะคายไปเลยนะครับ เบาๆแบบดึงออกปี๊ดไปเลยนะแต่มันปล่อยได้แค่นี้ครับผมเนี่ย อ่ะคันสองครับลุยเลยครับผม เฮ้ยมีอาการครับผมมีอาการมีอาการมีอาการ มีอาการครับมีอาการ มีอาการแล้วครับท่านผู้ชม ขายไปแล้วมึง เฮ้ย ลุงทินว่าแต่ช้าไม่ขายครับไม่ขาย ว้าว <laughs> มาแล้วครับผม หมายอ่อยครับผมหมายอ่อย ปลากระมัง ปลากระมังปลาธรรมชาติ ไซส์2 นิ้ว 3 นิ้วครับผม เฮ้ยมาเลยเฮ้ย นี่ครับดอดดึงๆเลย โยนเบ็ดได้2 คันอยู่เลยนะครับผมไอ้เจ้าคันข้างๆนะครับผม2 คันเนี่ยลุงทินตีปลาชะโดนะครับผมเอาปลาดุกมาตีปลาชะโดตีแต่เช้าละ ส่วนเหยื่อรำของเรานี่ครับผมทำงานละทำงานละ ดีเลย ปลากระมังครับผม ปลากระมังธรรมชาติ เยี่ยมเลยครับผมไม้อ่อยไม้อ่อย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับผม ปลาหมานครับผม ครับผมเมื่อครู่นะครับผมเบิร์กเล่ทำงานละทำงานละ นี่เลยก้อนที่2ของคันนี้นะครับผม เมื่อครู่นี้ก็ได้ปลากระมัง ใส่3 นิ้วไปตัวหนึ่ง ทำงานละ ไม้อ่อย เดี๋ยวมีอาการแล้วครับผมเดี๋ยวรอลุ้นต่อนะครับผม ว่าปลาจะเข้าจัดไหมหรือว่า จะเข้าห่างๆก็ไม่เป็นไรครับผมขอให้ได้ตัวก็พอแล้วครับผมขอให้ได้ตัวในท้องถิ่นก็พอใจแล้วนะครับผมไม่ต้อง เข้าจัดจนขนาดเป็น10 โลนะขี้เกียจทำครับผม <laughs> ขี้เกียจทำครับตอนทำเนี่ยโอ้โห เมื่อยเหนื่อยขี้เกียจนะครับผมตอนตกน่ะสนุกครับแต่ตอนทำขี้เกียจ อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนที่2ลุยต่อเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมลุงทินจะโยน ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับผมวันออยนะครับลุงทินอยู่ด้านขวาเนาะลุงทินโยนด้านขวาลุงทินโยนใกล้ ส่วนชอบอ่ะอยู่ด้านซ้ายชอบโยนไกล เพราะว่าชอบมันแรงดีกว่าลุงทินครับผมมันยังหนุ่มยังแน่นเนาะ ทินแก่แล้ว แข้งขาไม่ค่อยดีแขนไม่ค่อยดีครับผมโยนได้ไกล คันนี้นะครับลุงทินจะลองตีฝั่งเจ้าท็อปครับลองตีไกลๆดูนะครับผม ก็ไกลกว่าลุงทินประมาณสัก 2-3 วาเนี่ยครับผม 3-4 วาก็ถือว่าไกลกว่านะ ลองดูฝั่งทางไกลดูนะครับผม ฝั่งทางขวาดู ประมาณนี้แล้วครับผม ครับผม ตอนนี้นะครับผมลุงทินก็ได้ตีเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมทั้งหมด8คันนะครับผม ก็จะเป็นล่อปลาชะโดฝั่งซ้ายสุดฝั่งขวาสุดล่อปลาชะโดเป็นเหยื่อสดนะครับผมเหยื่อปลาดุกนะครับผม ปลาดุกคันท่อนส่วน เหยื่อรำก็จะเป็นสายหวานคันกลางนะครับผมทั้งหมด7คันนะครับผมได้ปลาไปตัวหนึ่งละไม้อ่อยไม้อ่อย นี่ขนาดไม้อ่อยนะครับเนี่ย รอลุ้นนะครับผมรอลุ้นด้วยกัน ฝากลุ้นฝากเชียร์ลุงทินด้วยนะครับว่าลุงทินจะได้ตัว หรือเปล่าสำหรับไม้อ่อยไม้นี้นะครับผมหรือเราจะต้องอ่อยต่ออีกเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ก็อันนี้ก็ต้อง ไม่เคยอ่อยนะครับไม่เคยอ่อยปกติก็มีแต่หาตีกันไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเหยื่อลงเยอะๆปลาเข้าเองครับแต่อันนี้คือ เปิดโจกนะครับเนาะเปิดโจกออกแล้วก็อ่อยลองดูครับผม มันจะมาได้ดังใจเราหรือเปล่าเอาคอยดูกันนะครับผมฝากลุ้นฝากเชียร์ลุงทินด้วยฝากกดติดตามเลยนะครับผมโอเคลุงทินปลาเล็กครับ หมายธรรมชาติ ครับผม ในระหว่างที่เรานั่งรอปลากินเหยื่ออยู่นะครับผมเดี๋ยว นี่ครับผมแล้วเราไปลอง ลุงทินจะลองไปล่อปลาช่อนดูนะครับ มันเป็นคลองน้ำเล็กๆนะครับผมเผื่อจะมีกัดสักตุ้มเนาะ มาย่างเป็นกับข้าวปลาย่าง โอเคเดี๋ยว ลุยๆลองล่อปลาช่อนดู ครับผม ไปตีปอมมาครับผม ก็เจอปลาช่อนตัวหนึ่งครับผม แต่มันไม่ยอมกัดเหยื่อนะครับเนาะคือมันกำลังจะกัดเลยมันขึ้นน้ำมาปุ๊บเจอลุงทินพอดีครับว่าลุงทินอยู่หัวคลองนะหัวคลองยืนหัวคลองลากมาปุ๊บใกล้ๆถึงขึ้นแมบเราหลบลงไปเลย สรุปตีซ้ำอีก5 นาทีก็ไม่กัด <laughs> ก็อดอีกตามเคยนะครับผม ไปแล้วครับผมมารอลุ้นเหยื่อลำกันต่อดีกว่า ปลาช่อนอดละ เป็นเปลี่ยนเหยื่อรอบสองแล้วนะครับผมครบทุกคันละคันสุดท้ายปลายังไม่ได้เพิ่มเลยยังเหลือเวลาอีกเป็นวันนะครับผมต้องมีกินบ้างละนะ ตีขึ้นตรงนี้ใช่ไหมนู่นตีใส่เลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมเหยื่อรอบที่สอง รอบสองนะรอบสอง <laughs> รอบแรกก็ได้ไปตัวเดียว กำมังรอบสองไม่ได้สักตัว อ่ะเราลุ้นต่อครับผม มันมีอาการครับผม โอ้โห มาครับผม ตัวที่สอง ปลากระมังตัวนี้กินไก่ครับผม ปลาเบ็ดกิ๊ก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  กินอยู่ตรงไกลนู่นไอ้ตรงอ้อยไกลๆตรงเนี้ยยังไม่มีอาการเลยโอ้นานมากตัวที่สอง ประมาณตัวที่สอง เนี่ยครับผม น่าจะตัวโตกว่าตัวแรกนิดหนึ่ง โอ้โห เยี่ยมครับผม ใส่กระชังก่อน เอาอีกแล้วครับผมเบิกเล่ ตัวที่สอง ปลาตันยังไม่กินเลยไม่มัน เบิกเล่ได้สองตัวละแต่คนละคัน เดี๋ยวที่ต่อครับผมเมื่อคู่นะครับลุงทินอ่อยเพิ่มนะครับผมอ่อยเพิ่มใส่ไปในกระมังเนี่ยปั่นก้อนอ่อยไปใกล้ๆเนี่ย อ่อยเพิ่มเพราะว่าอาทิตย์ไอ้วันพฤหัสเนาะมันคงจะละลายหมดแล้วล่ะ อ่อยเรียกปลามาอีกรอบหนึ่งครับผม ปลามันเคยมามันอาจจะมานะครับผม แล้วมันมาเจอเหยื่อก้อนใหม่ที่เราอ่อยลงไปนะ มันก็ต้องอยู่เนาะอยู่กินโอเค คิดว่า ลุยต่อครับผม เดี๋ยวมีไซส์ครับผม ลากออกเลย อะไรไป เฮ้ยมีไซส์มีไซส์ เดี๋ยวมีไซส์เขาแล้วครับ โอ้ยลากยาวเลย เดี๋ยวจะ หวานหวาน เฮ้ย เฮ้ย สวายเหรอ ไม่ใช่ตะโกก เอา เตรียมสวิงไว้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ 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 เอ้ย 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 สำเร็จผลครับผม โอ้โห โอ้ยได้ผลเลยครับผม เอ๊ะ มันปลาตะโกกหรือมันปลาอะไร โอ้ เดี๋ยวให้ดูครับผม ติดกันนัวเลย มาแล้วครับผม หุยหลากออกยาวเลย เนี่ยครับผม ปากมันเป็นโอ้ปากมันจะแหลมๆนะครับเนาะ ปากมันแหลม ไม่ใช่มันพิการนะครับแต่ปากมันจะแหลมๆแบบเนี้ยเนี่ยแล้วมันดูดเหยื่อมันก็จะแบบเนี้ย ดูดจุ๊บๆกับพื้น นี่จุ๊บผมลุงเท่งเรียกว่าแต่มันมีปัญหาที่ปาก โอ้สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ เยี่ยมเลยครับผมตะโกกหรือเปล่าถูกผิดยังไงขออภัยด้วยครับผมคิดว่าตะโกกละ <laughs> โอ้มุนเลยมุนเลย โอ้ปลาก็ไม่เข้าครับผมงานงอกอีก <laughs> โจก้อนใหญ่ครับผมมาบังหน้าที่เราตีเบ็ดกันอยู่เนี่ยโอ้ รอให้ออกไม่รู้มันอะไรจะออกหรือจะรอดีหรือเปล่าเอาเป็นว่าเราไม่รอดีกว่านะครับผมเพราะว่าวันนี้ตอนนี้ก็3 โมง 4 โมงแล้ว พอเหอะปลาไม่เข้าครับวันนี้ไม้อ่อยของเราปลายังไม่เข้าก็ได้อยู่3 ตัว เป็นปลาตะโกกตัวหนึ่งปลากระมัง2 ตัว อ่ะโอเคเดี๋ยวสรุปผลงานครับผมวันนี้ เดี๋ยวทีมเก็บเบ็ดก่อน เดี๋ยวสรุปผลงานให้ดู ออกนะกำลังจะออกกำลังจะออก ครับผมเดี๋ยวมาสรุปผลงานให้ดูนะครับผมวันนี้ ลุงทินได้3 แต้ม สวยๆ ทั้งวันครับผมหมดไปอีก1 วันครับสำหรับวันหยุด วันหยุดสุดหรรษา เรามานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง สุขใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อครับผม นี่ สุขใจจริงๆปลาไม่ยอมกินเหยื่อ ก๊อกก๊อก นั่นก๊อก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  อ๋อเดี๋ยวจะชั่งให้ดูครับผม ปลาไม่ยอมกินเหยื่อ โอ้กระชังกระยาวแท้ๆ โอ้เดี๋ยวเอาตัวเล็กออกก่อนนะครับผมกำมังเล็ก นี่2 ตัว ใส่ ปลาตัวนี้หน้ามันโหดไงไม่รู้ มัน ใช่ปลาตะโกกหรือเปล่านั่นปลาอะไร มา เกาะเลยเกาะเลย แทนแทน 0.75 ครับผม7 ขีด ไม่ถึงโล7 ขีด โอ้โหใสสวยครับผม ตอนนี้ก็เอาแล้วหมายธรรมชาติครับ จะอะไรมากมาย แค่นี้ก็ คนมาหยุดไปละ อ่ะโอเคครับผม แล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมอาทิตย์หน้าก็จะไปทางไหนยังไม่รู้เลยอาจจะต้องมาซ้ำหรือเปล่าเพราะว่า โทรถามทีมงาน ก็แล้วนะครับผมปลาบ่อก็ไม่เข้าเหมือนกันโอ้ ตอนนี้หาปลายากมากเลยนะครับผม อ่ะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ